สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการค้นหานะครับข้อความที่เราเคยแชทในแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นการค้นหาทั้งในส่วนเอ่อทั้งหมดกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันเอ่อ Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการค้นหาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับมายังส่วนของแชท Messenger กันนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เราไปที่ส่วนของเออช่องค้นหากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการค้นหาของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเอ่อพิมพ์ในส่วนของคำที่เราจะต้องการค้นหากันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะพิมพ์เป็นคำคำนี้นะครับ ตามที่แสดงด้านบนสุดกันนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของเออผลการค้นเอ่อผลการค้นหานะครับ ก็จะเอ่อแสดงลงมาจากทางด้านล่างนะครับ ก็จะแยกกันเป็นแชทๆไปนะครับ หลังจาก ที่เราเอ่อได้ในส่วนของการค้นหากันแล้วนะครับ ในส่วนของเอ่อขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเอ่อแชทนะครับ ที่เราจะต้องการ เข้าไปค้นหานะครับจากเอ่อ เข้าไปค้นหาเพื่อที่จะดูข้อความจากแชทแชทนั้นกันนะครับ ว่าพิมพ์อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเอ่อหน้า แชทข้อความของเอ่อคนคนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของถ้าเกิดว่าในส่วนของเอ่อผลการค้นหามันจะมีหลายตัวนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของที่แชทกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะนำเอ่อมายังส่วนของแชท คำของแชทนะครับที่เราได้ทำการค้นหานะครับ ก็จะมายังส่วนของหน้า คำกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแรกวิธีการค้นหาข้อความนะครับที่เคยแชทใน แชท Messenger ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ